เล็กส่วนเราก็เอาไปเนอะ
เย็ด
เสียมเขาก็เอาไปแล้วเขาเฮ็ดจะได้เนาะ
น่ะ
ยังแต่คุณก็ เขาเฮ็ดเขาก็บ่สร้างเฮ็ด เขาก็เฮ็ดตอนเช้าให้เฮ็ดได้ อยู่นั่น
ผัวเจ้ามาเอาเครื่องไปหมด
แล้วก็ส่วนเขาไปเนาะ
แล้วเชียง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้อยู่ กลางดอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> จะให้เบิ่งก่อนเนาะเนี่ย ก็คือเป็นแต่ดอยแต่ภูแต่ผาล้วนๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เส้นทางเฮาจะออกเดินทางเมื่อบ้าน ภูสะแทนเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วเนาะก็คือเฮา อ่าจะเข้าไปเยี่ยมยามทางเอื้อยเฮียงเนาะอ่าก็โดนพอสมควรที่เฮาบ่ได้เข้าไปเยี่ยมยามทางเอื้อยเฮียงเนาะพอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ถามหาแล้วก็ อ่าก็คือทางผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางพี่ตุ๊กอยู่ทางอ่าบุรีรัมย์เนาะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยในหลายด้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นอยากให้เฮ็ดรั้วอ้อมเรือนเฮาก็ได้โทรหาเอื้อยเฮียงอยู่ บอกเพิ่นเฮ็ดรั้วเรือนแต่เพิ่นก็ไปตัดไปหยัง ได้ รู้สึกว่าบ่มีรถไปตางประมาณนั้นน่ะเนาะเฮาโทรนำๆอยู่ก็ อ่าติดต่อหาบ่ได้อ่า หลายมื้อเติบพ่อแม่พี่น้อง สี่ห้ามื้อเนาะแต่ว่ามื้อนี้อะเฮาโทรหาได้พ่อแม่พี่น้องโทรหาเอื้อยเฮียงเนาะโทรได้ปึ๊บเฮาก็ว่าอ่านัดเอื้อยเฮียงว่าเฮาจะมาเยี่ยมยามเนาะแล้วก็คอยไปเบิ่งนำกันว่าเอื้อยเฮียงจะได้เฮ็ดรั้วบ่หรือว่าบ่ได้เฮ็ดบ่นะก็ไปเบิ่งนำกันเนาะอ่าเฮาก็ได้ซื้อเครื่องติดรถติดรางมาอ่าไปฝากไปต้อนทางเอื้อยเฮียงแด่ก็เป็นเงินของพี่ตุ๊กอยู่ทางบุรีรัมย์เนาะเพิ่นได้ส่งมา เฮาก็จะซื้อแล้วก็ไปฝากไปต้อนทางเอื้อยเฮียงเนาะพอแก้ยากแก้หิวกันไปเนาะก็โอเคเดี๋ยวรายละเอียดจะมีหยังแด่เนาะเฮาซื้อมันหยังไปได้ในมื้อนี้ก็จะเข้าไปติดตามรับชมแล้วก็ไปอ่า เอาเครื่องเอาของไปฝากไปต้อนทางเอื้อยเฮียงเนาะโอเคเฮาออกเดินทางกันต่อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็ เดินทางมาฮอดเฮือนเอื้อยเฮียง อ่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะเออ พุ่นละอยู่จอมดอยพุ่นเนาะเฮือนเพิ่นน่ะ เอารถขึ้นมาเลยเนาะมื้อนี้ จะแล้วเฮามาบ่ได้ย้อนว่ามีพื้นเพิ่นขวางทางเนาะ ช่วงนี้เฮาขึ้นมา โอ้โถหนทางมาบ้านเฮียงก็เริ่มเปหมดแล้วก็ น้อย เอาเอาไว้แล้วก็มาเอาเครื่องไหม เราเช่ง <laughs> เฮาอยู่นี่รอท่าให้ทางเอื้อยเฮียงกับลูกๆมาเอาเครื่องนำเฮาเนาะ เราจึงขึ้นเมื่อ อ๋อแน่ไม้เพิ่นก็ตัดมาก็พ่อแม่พี่น้องไม้ที่เพิ่นจะล้อมหัวน่ะ ไม้สร้างเนาะ เพิ่นตัดมาแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้พาบ่ได้ล้อมซื่อๆเนาะ นะ อ่า ทางก็เริ่มเป๊ไปหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮามานี่โอ้โธ่ ถ้าฝนอีกประมาณเดือนหนึงนี่ขึ้นมาบ่ได้ละบ้านนี้เนาะ ทางเป๊หมด ไปเฮียงพาลูกมาเอาเครื่อง
ไปมา
บอกเราเชงมาเด้
แม่ ตัว มา รอยดง ตัว ไปไปไป
นี่จิมัวเว้ายัง ฮะ
ดมกินดีใจ
<laughs>
ไป
เราเชงมาเอาเครื่อง
ตัวละกันจ้ะ
สบายดี
สบายดี
โดยโดยป้าทูไปมายังมื้อนี้น่ะ
ไปบ้านแกนย่างัวนะ
โอ้บ้านแกนอย่างว่า
แม่น่ะ
ไปจ้างเพิ่นติ
เขาจ้างอ่ะ
โอ้เขาจ้าง
ได้เงินสามพันลูกว่าตกเท้าก็เลยบ้านแล้วเขาก็เล่นอย่าให้มา
<laughs> น่ะ
ฮะ
ไม่สบายดี
เอาเจ้าน่ะ
เราเชงสบายดี จิมัว โดย
เจ้า
ยังไปทางใดเนาะ
อันน่ะ
เออเนี่ยหมอเนาะนั่นเนาะ
รง
ยง
มามาเถอะ
หมอบ่มาเทื่อ เกายง แม่นน่ะ
แม่นว่ะ
สบายดีเกายง
โอ้เจ้าน่ะ
โดยโอ้โธ่เนี่ยเอาเครื่องมา
น้องสายเอ้ยหาเต้ดิ
บ่แพ้ติบ่แพ้ละ ไปเฮียงเอานี่ไอ้เฮียงเจ้าน่ะ
น่ะ
โดย คือได้ยินเสียงนกฮ้องเนาะ เมื่อขึ้นมากันปาโธ่เจ้าบ่แพ้ติเราเชง เมื่อมือเฮือนเกายง เออไม่เมื่อมือเฮือนมา ปาโธ่ เราเชงนี่ เอาหลายแท้ ไอ้เฮียง อันนี้แม่นไม้เจ้าไปตัดมา
แม่นว่ายังลายอยู่ป่า
น่ะ
ได้แล้วเถอะ
เออแบกแล้วแล้วนี่สิล้อมหัวติ
แม่นว่า
โอ้โดยโดย
เขาเรือนเนี่ยเขาลักไปเฮ็ดเนี่ยเขาเข้าดูเฮ็ดที่ใดเฮ็ดที่ใดเฮือน
โอ้ บ่ บ่เดี๋ยวเขาสิแนะนำเอ้ยเฮียงเนาะ
เอาพวน พวนมันเป็นผู้ไม่อ่ะผู้เป้านั่นน่ะ
โอ้เพิ่นปลูกมันหยังฮู้นี่น่ะ หัวสิไข่
ไม่ใช่นะ
อ่าเถอะ แม่เพิ่นดังไฟอยู่นี่ฝนมาจะเห็นเอาได้นี่
มาครับเพื่อนเดี๋ยวใช้
โดยโดย
สุขดี
เอาพากันนั่งก่อน พากันนั่งก่อน
เอาลง
ยาวยาว
เอานะ
ไปอึ๊บ
น้องสายหาเก็บได้
ไอ้
สิบมือมาเนี่ย
เป็นยัง
เจ็บเอิกเจ็บแอวค่ะ
เจ็บเอว
เออเข้าก็อึด
เขาก็อึด
เข้า
ผม
ยาก็อึดเลย
ยาก็อึด
โอ้ยเพิ่งหาเธอจ้อยแท้
<laughs> บ่บ่จอยคือเก่า
โอ้มัน เขาคิดอยู่เนอะบ่มีแหงเขาเลยนะ
เราตรงดู
แล้วต้องไปยิงนก
ไปยิงนก
บ่เห็นปืนเหรอ
อ๋อ
น่ะ
ป้าทางมาบ้านเฮาเปียมันเนาะ
แม่นว่ะ ขอโทษเฮ็ดบ่คืออันนะ น้องชายเว้าอันน่ะน้องชายเอ้ย
เว้าหยัง
<laughs> เฮาเฮ็ดบ่คืออันใจคิดเนาะเฮาคนเดียวเฮ็ดบ่รอด
อันล้อมหัวอันที่ นี่ไปเฮียงเฮาว่าจะนี่เอาเจ้าตัดมาได้เท่าใดเจ้าก็ล้อมไปเท่าน้อยเท่าน้อยโอ้
น่ะ
เฮาเป้าจะนั่นคนรักเด้
แม่นโอ้เขาว่าจ้างเงินก็หมดไล่เขาก็หมด เขาก็ลักไปติ๊กๆอยู่ป่าทำเวียกบ่ได้แล้วยังสี่สิบน่ะ เดี๋ยวนี้เฮายังติดหนี้อีกนางสายเอ้ย
น่ะนี่
เออ
เฮ็ดคือเฮาบอกเนื้อไม้ที่เอื้อยเอามานี่เอื้อยผาแล้วก็ล้อมไปก่อน เรามืดเราค่อยไปเอาตื้ม
เขาคิดว่าแบกอัน แล้วอยู่ป่ามาเจล้อม มาเดียวน่ะ
โอ้เฮ็ดจังนั้นคนรักดู
แม่นโอ้
เฮาเฮาเอามาเท่าใดเฮาก็ล้อมก่อนเขาจึงบ่รักได้
ผู้ลักก็แม่นผู้อันเก่าบ่แม่นผู้ใหม่เนี่ย
น่ะ
บ่แม่นบ่แม่นผู้อัน อยู่ไกลอยู่หม้อเฮาเนี่ย
<laughs> เฮ็ดคือเฮาบอกเนี่ยเฮียงเนี่ย
อ่า แม่น
เฮามาแล้วเฮาล้อมก่อนมืดแล้วก็ไปเอาตื้มเอามาเฮาก็ล้อมมืดแล้วก็ไปเอาตื้ม
แม่นโอ้
จากนั้น
แม่นขึ้นเอาใส่เว้าเนาะ
อ่า
เดี๋ยวนี้เฮาก็คิดออกเขาลักหมดเดี๋ยวนี้เฮ็ดจังได
แท้เอาล้อมไปแล้ว
อ่า
ผ้าเฮาก็ซื้อมาให้แล้วแม่น
แม่นอ่ะ
ไอ้เฮียงเป็นอะไรมีพื้นนี่สบายอะ
สบายอ่ะ
สบายเนาะแต่แฮงนอนเนาะ
แม่นอ่ะ
แน่
อันเนี้ยพี่น้องอันแม่หญิงเขานอน
อ๋อ แม่จีมัวก็มีบอลลิ้นเนาะ
เขาก็นอนมานอนตลอดน้องใส
เนี่ย เนี่ย ก็น่ากินเหล้าตัว
สิบ้าสิบ้า
อันนั้นเอ้ยเฮียง
ฮะ
อ่าเพิ่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็เป็นห่วงเอื้อยแน่พี่ตุ๊กแน่พี่ตุ๊กอยู่ทางบุรีรัมย์เพิ่นเป็นห่วงเอื้อยเพิ่นอยากให้เอื้อยมีหัวเวลาคนที่เข้าเฮือนเอื้อยมันก็ยากนะ
เออ ฮะ แม่นนะ แม่นนะ
ถ้าเอื้อยมีหัวแน่
น้องสายเอาสิถามว่าเฮ็ดจะได้เหรอ
ฮะ
ว่าเฮ็ดจะได้เวลายันจะล้อมหัวเนาะ
อ๋อ
เฮ็ดจะได้ก็ได้อะ
โดยเฮ็ดได้ก็ได้ให้มันเป็นหัว
น่ะ
โดย
ขอบใจละ
เอ้นี่ถ้าว่าเอื้อยมีไม้แบบนั้นเอื้อยผาผาเราก็เฮ็ดหัวแสงเฮาเอิ้นหั่นน่ะ
น่ะ
เฮาผาแล้วก็ตอตอกลักไปแล้วก็ผายาวๆแล้วก็สานน่ะนะแล้ว
เห็นจะไหนก็งามโอ้ได้มันหมดใหม่ลายรู้เนาะฮ่า
แม่น <laughs> แล้วก็อันเฮาเอาไม้ลักมาใส่คัก
น่ะ
เอาไม้ลักประมาณสองเมตรใส่ลักหนึ่ง สองเมตรใส่ลักหนึ่ง
น่ะ
อ่าแล้วก็เอาเสือกมามัดติด
เฮ็ดจะไหนงามนี่ดักแต่เวลาอันเม็ดใหม่ลาย
ก็ไม้เอื้อยตัดมาก็หลายแล้วเด้รอบนี้บ่แล้วยังน้อยหนึงโอ้ไม้หั่นน่ะตามเฮาเบิ่งน่ะได้หลายได้หลายเติบ
อยู่ป่าก็ยังเขาตัดยังอันสามสิบสี่สิบเนี่ย
นี่ไปเฮียงก็รอบมันนี่หมดแล้วก็ไปไปตางตืมฉะนั้นเอาเนอะบ่ซั่นป้าจะนี่คนที่ลักไปโอ้
แม่นอ่ะ
ช่วงนี้เอื้อยไปเฮ็ดหยังรับจ้างเขาเจ้า
อันนี้เออจุดให้แล้วนี่เนี่ยเราอย่าไปหาให้เด้เนี่ย
หาให้ผู้ใด
ของเฮา
โอ้เจ้าก็เฮ็ดให้อ่ะ
เฮ็ดเอา
อ๋อ
ปีนี้เฮาบ่เฮ็ดปีหน้าเฮาแห้งหายเลย
โดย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 
อ่าบ่แม่นป้าอ่อนยังป้าแก่อีกแน
โดย่ ป้าแกก็สบายเฮียงมันบ่มีหญ้าแต่ว่ามันหักลำบากตอนเฮาถางมันมันป่าใหญ่
แม่น น้องสายเอ้ยลูกมาฟังความแม่เด้อีกกินกินหลายเฮ็ดเอ่อแม่คนเดียวเฮ็ดจะได้เนาะ
ค่อยเลี้ยงค่อยไปวันนึงเขาก็ใหญ่เฮ็ดแนวใดตัวเองฮักเอาลาย
บ่ฮู้
แหน่
อ่าคิดว่าสองผัวเมียสิช่วยกันโอ้ว่าก็คิดอันนี้เนาะ
<laughs> สุดท้ายบ่ซอยเนาะ
ฮ่าแม่นเออ
บ่เป็นหยังอ่าเฮาก็ได้เฮือนไม้แล้วเฮาก็พาลูกเฮ็ดไร่เอาเนอะ
ใช่
นี่ไปเฮียงมื้อนี้หั่นมีพี่ผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางพี่ตุ๊กอยู่ทางบุรีรัมย์เพิ่นส่งเงินมา สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็เป็นได้เป็นเงินกีบก็หนึ่งล้านกับหกแสนกีบเนอะเฮาไปซื้อเนี่ยมีข้าวสารนี่ยี่สิบห้ากิโลอ่าห้าแสนกีบแล้วก็มีน้ำมันพืชนี่น้ำมันกล่องหนึ่ง
หมู่เขาเห็นเฮาเห็นน้องชายกับเขาคอแท้ติ๊กๆเขาบ่เคยเห็นเด้เราสูงนะ
<laughs> นี่
ฮ่า
แล้วก็มีเบิ่งมาม่านี่มาม่านี่หนึ่งแก๊สเอาไว้สู้ลูกกินเนอะ
น้องสายเอ้ยลูกเขาเลยเขาเมื่อเนี่ยลักเขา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 กินหมดน่ะ
ให้ผู้ใดกิน
อยู่เราสูงบ้านนี้โอ้
เออ
จะเบิ่งไม่กันเลยเอาแป้งอะขึ้นไปทางนี้เอาแป้งทางนี้เอาขึ้นไปทางนี้ครับ
โอ้เนี่ยเพิ่นอัด
ยอมแหละเขาก็หมดย้อนจะนี่น่ะ
บนนี่นะเขารักเขาได้นะ
แม่กันว่า อันนี้เขาก็เฮ็ดคือกันเขาเจาะออกแล้ว
ใส่ตื้อโม่เฮียง
ใครใครจะเบิ่งแม่ลูกก็เจ้
ว่าเอาใส่ตื้อโม่เนี่ยเอาไม้มาใส่บนหันตื้ม
หากเขาใส่เขาออกอยู่ทางนอกอยู่จะไปเบิ่งไหม
เอาเล็กตอกเซล
เอาก็โต๊ะ บ่พอ
น่ะ
หากก็ยอมหากก็บ่มีแห้งแห้งก็หมดเลยน้อง้ใส่
โอ ทุ นี่แล้วก็มีเกลือได้สองถุง
ไว้
มีปลากระป๋อง อืม
เออพอเลี้ยงอ่ะ
มีขนม
บ่ตายเชื่อน่ะน้องใส่เอ้ยบ่ตายแหละ
อืม ไอ้เฮียง
ฮะ
พี่ตุ๊กเพิ่นก็ อานาสงสารครอบครัวเอื้อยเนอะ เพิ่นก็ว่าอยากให้เฮามีหัวนะถ้าว่ามีหัวมันก็สิ แน่นหนาขึ้นกว่าเก่า ให้เอื้อยล้อมหัวมันแล้วเนอะ นี่ เงินเพิ่นส่งมา สองพันห้าร้อย บาทนี่ ได้เงินกีบอยู่ที่หนึ่งล้านกับหกแสนเนอะ เฮาไปซื้อเครื่องเนี่ยตามที่เราเห็นมีข้าวยี่สิบห้ากิโลมีปลากระป๋อง มีหมีมีขนมมีแป้งนัว น้ำมัน เนี่ยหมดอยู่เก้าแสนกับสี่สิบห้าพัน
น่ะ
ยังเหลือเงินอยู่หกแสนกับห้าสิบห้าพันเนอะ เนี่ยเอา
ไว้
เอาเงินอันนี้ไปจ้างเพิ่นแล้วก็ล้อมหัวเนอะ
เราใช้นี่
มันเนี่ยจะแม่
ใจเอ้ย
เอา
ไว้
โดยโดย
แม่แม่
นับเบิ้งมีเท่าไร
แม่
แม่แม่
มาดับก็ได้อะเนาะ
ลองนับเบิ้ง
มาสร้างกินน้ำโอ้
เพราะว่า
อันน่ะอี
หนึ่งแสน
อ่า นับไปเศร้าแล้ว
สองแสน ใบห้าสิบอันนั้น สองแสน
สอง
สาม
สาม สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก
หก
หกแสนห้าสิบห้าพัน
ใจลาย
เห็นนั่นนี่เอาขอบใจนี่ไอ้เฮียง ขอบใจแบบนี้
ขอบใจ
โดย
เฮีย
จีมัว จีมัว
อ่าไปแบกไม้น้ำเฮือนมาออกนะนับเงินน้ำเฮือนออกละ
ขอบใจเพิ่นนะ ขอบใจเพิ่นนะเออหมอขอบใจเพิ่นนะ ขอบใจ
พระเจ้าที่เราน่ะ
โดยเราเช่งขอบใจเพิ่นนะ อืมไหม โดย กาเอ้ยเฮียง เฮาก็บ่ได้มาโดนเติบเนาะ
แม่
เป็นแนวใดครอบครัวสบายดีอะ
สบายยังอันน้ำวันจีสัก มือถืออันสักของภาษาเนาะ
อ๋อ
ฮ่า
อันโซลาร์เซลล์ป้าไปใส่สิเดี๋ยวนี้
อยู่นอกอ่ะ
อยู่นอกเออตากแดดติ
แม่เนาะ
อ๋อ
จะได้อยู่ได้เนาะ มันจากมันอื่นก็ยากบางทีมามือคำบ่เฮอ
เนาะ
เขาเพื่อนนะ
อืม
หาลูกช่วยก็ช่วย ลูกตาเศร้าก็เอาตาเศร้าเอิ้นเขาก็บ่ตอบเอา ยากแท้เนาะ
ไปเฮียง
ฮะ
กับแปลงประตูใส่เสาทางนี้น่ะ
เขาก็คิดเช่นนั้น
เนี่ยประตูนี่ยังบ่ได้แปลงใช่เทื่อ
ยังยังช่องบอล
ยามมีเงินก็เอาเงินจ้างเพิ่นหน่อยนึงให้เพิ่นแปลงให้
น้องสายเอ้ยเขาคิดเช่นนั้นเขาเขาเขาเอาไปเขาบ่แบกมา เจ้านี่เขายังไล่อย่างนั้น
ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วก็เอาเงินให้เพิ่นหน่อยนึง
เขาก็เฮ้อ บ่ฮู้
แน่
รถสูงก็จะนั่นรถแท้งก็จะนั่น
ไอ้เฮียง ยามเฮามีเงินเดี๋ยวนี้น่ะเฮาก็จ้างเพิ่นเฮ็ดให้มันแล้วซะ
แม่นบ่
ล้อมหัวกันละเฮ็ดให้มันแล้วเนอะ
เข้าใจละ
มื้ออื่นสิไปห่อให้
มื้ออื่น
โดย
อ้ามื้อนี้ได้ข้าวกินมื้ออื่นเราจะไปหาให้แหละ
อ๋อ ดีเดี๋ยวเขากินไม้เนาะ
แม่นบ่
น้อยน้อยน้อย น้อยน้อย น้อย มีดก้อนมีดก้อน ป้าดึงหน่อยมาบักนานๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เห็นขนมเห็น
เราเซ็ง
กินเออ
นางดีๆโอ้ อ่า ไอ้เฮียงเฮาก็บ่ได้มาโดนต่อไปแฮงมายากแหละฝนตกน่ะ
แม่นบ่
เฮาก็นี่แหละเข้ามาแล้วก็มาให้กำลังใจเอื้อยเน้อสู้ๆเน้อ เฮ็ดให้กว้างๆเน้อ
ใจลาย
ปีหน้าปีไหนก็สิมีข้าวกินเฮ็ดให้กว้างๆเน้อ
ใจลาย
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดให้ก็บ่มีข้าวกินเนาะเนาะ อืม จิมั่วลูกก้อนจิมั่ว
โอ้เจ้าได้ที่เราน่ะ
อ่า
มื้อนั้นพระเจ้าก็ตัวเลยล่ะว่าน้องสายมาบ่เห็นบ่จวบอะ เฮาน้องสายก็กลับมาเฮาเอาอ้าบ่บาดติ น้องสายมาน้องสายสิโทรมาหาเนาะ
ตอนเหนื่อยโทรมาดิ
ตัวที่สุดเนาะ
<laughs> นี่ไอ้เฮียงเฮาโทรหาเอื้อยบ่ได้น่ะ สามสี่ มื้อก่อนน่ะ
เออยุ่งใจ อย่าบ่ได้ผัวนอนนำ
อ่าผัวบ่มานำยุ่งใจอีก
เออ
ไอ้เฮียง เฮาว่าดีแล้ว
บ่ลิ้นเลยล่ะ
เฮาว่าดีแล้วผัวบ่มาน่ะผัวจึงบ่ตีเจ้าแน่
บ่ลิ้นเลยล่ะเลยดิ เขาเออ อันแท้อยู่นี่เขาจุดจุดกับไม่ นะอันใกล้เราอันพุทธวันนั้นเนี่ยพุทธวันนั้นด่าเนี่ยว่า
อืม
เออเขาด่าก็ประชังที่บ้านเนาะ เขาก็เครียดเขา ยืนในเจอเขาบ่บอกบ่ได้เนาะ
ไปจูดให้แล้วไหม
บ่ จุดอันน่ะ อันเฮาทางบนนี้น่ะ
โดยโดย
ทางบนนี้อันน่ะเขาเขาจุดทางบุ อันไก่นอนอยู่เนอด้วยเนาะ
อ๋อมีไก่อยู่ในหั่น
แม่นบ่ มีไข่เด้
เอา
มืดเฮาบ่เห็นบ่มืดปานใด แต่เป็นก็ตกประมาณนั้นหกโมง หกโมงแหละ เฮาก็จูดเฮาก็บ่ฮู้ไก่อยู่เนอโอ้เฮาก็จูดไปก็ไก่ก็อยู่เนอฮะ
ได้แทนเพิ่นบ่ แทนเพิ่น
โอเค
บ่แทน
ดาเทยิงปืนคุยยาเยอะ
แม่นผู้ใด
ผู้เฒ่านั่นจ้ะ
น่ะ
เออ
อืม
เฮาก็จูดให้ให้อยู่มอๆนี่น้องสาว
โดยโอ้มอมอนี่ติ
เออ
กว้างบ่
เฮาคนเดียว
กว้างบ่
เฮานี่ บ่ฟังเพิ่นได้พอสมควรน่ะ งบประมาณเฮากับลูก
หมดข้าวเสือประมาณจักเป่า
เขาเดียว
เป่าหนึงนี่เนาะ
เออ
อ๋อโดย
เฮาก็เฮ็ดช่วย
โดยโดย
เอาไปนะบ้าน
อืมอืม
เวลาอยากจูดพ่อเขาก็มาซอยเด้ลูกก็มาซอยเฮาผู้เดียว เขาก็ย่านจะไม่อยู่ปูอยู่ปากอ่ะไม่หอดอยู่บ้านมอๆเนาะ
โดยนี่เฮียง อันน่ะ บ่นั้นมันมันมีหูแบบนั้นนี่ เนี่ยเอาไม้นี่ไปตอกใส่นะ นี่ตอกใส่คือทางนี้นี่เนี่ย ให้มันเจ็บแบบนี้เอา มันจึงบ่มีอาณาสัตว์มันหยังเข้ามาได้
น้องสายเอ้ยเอาสุดสมาธิอยู่นี่เฮาเฮ็ดจะได้เนาะ
มีแต่เอาไม้ใส่เล็กตอก เด็กน้อยเลยที่เข้าน่ะ
เล็กน้อย แต่พ่อเนี่ยเราลูกสามคนนี่น่ะเขาจะเอาปืนยิงๆนะ
ลูกชายเจ้าที่ อ๋อบ่แม่นคนอื่นแน่ลูกชาย
บ่แม่นคนบนตื่นอยู่ใกล้น่ะอยู่มอยน่ะ
แน่เฮียง
เออ
ถ้าว่าไม้อันนั้นเหลือในตอกใส่เนอะ อันบนสองแบบนั้นนี่ ตอกใส่ยันงูยันหยังเข้ามานี่
แม่นอ่ะ
ถ้าบ่มีเขาจะซื้อมาให้ก็ได้ นะ
อันนี้เล็กก็หมดเลย
เนี่ยเพราะว่า
หมดเท่าแล้ว
เนี่ยแค่นี้นี่เจ้าตอกใส่หมดแล้วเนาะ
เออ
นี่คือ
ยังไรบ่
นี่ คือจะนี่เนาะ แต่ว่ายังบ่ได้ตอกแม่นทางลุม
เบิ่งก็ลูกก็จะเอาไม้ทับหักแล้วน้องชายเอ้ย
กระแจนี่นะ
เออ
แม่นผู้ใดทับ
ลูกกับผัวนั่นเนาะ
ลูกกับผัว
เออ
มาทับเอาหยัง
ว่าเข้ามาอยู่เนอะเฮาบ่อยู่เด้อ มาเอา เล็กส่วนเราก็เอาไปเนอะ เสียมเขาก็เอาไปแล้วให้เฮ็ดจะได้เนาะ
น่ะ
ยังแต่คุณก็ เขาเฮ็ดเขาก็บ่สร้างเฮ็ดเขาก็เฮ็ดตอนเช้าให้เฮ็ดได้ อยู่นั่น
ผัวเจ้ามาเอาเครื่องไปหมด
แล้วก็ส่วนเขาไปเนาะ
แล้วเซ็งตื่นแล้วเซ็ง
เออเขาก็สุดสมัคร
ผัว ผัวเจ้ามาเอาเครื่องไปหมดน่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้เจ้าบ่มีขอบกมันยังน่ะ
ผมบอกอยู่นะเออเขาไม่ได้เขาบอกออกเทื่อเลิกชวนเราเขาไป อันมีดอัน มีดหน่อยน้องสายเอามาก็เราเอาไปนะว่าจะยังยังเนาะ
เฮาไปเอาคืนบ่ได้อะ บ่ยามเราสิใช้ก็เอาไปแล้วก็ยามเฮาสิใช้เฮาก็เอามานะ
บ่ว่าเราบ่เอามาเอาไปเราเอาเลย
น่ะ
เออ
โอ้ เอาบ่ซั่นเฮาสิกลับแล้วได้นะ อืมสู้ๆเด้ออีเฮียงเด้อ พี่ตุ๊กเพิ่นอยู่ทางบุรีรัมย์เพิ่นก็เป็นห่วงเจ้าเนอะ
นั่นแหละ
เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเจ้านั่นแหละ
สุดดี
อ่ามีแต่ว่า
กัน
ล้อมหัวแล้วแล้วก็โทรหาเฮาเนอะ เฮาสิขึ้นมาเบิ่งให้เพิ่นดีใจเนอะ
เฮ็ดอันกว้างแบบนี้
อันใด
หัวน่ะประมาณมอๆเฮือนน่ะเฮ็ดกว้างส่ำใดอะ
ดินเฮาอยู่บนใดล้อมไปบนนั้นเลย
น่ะเออเฮามันก็มักกว้างเฮ็ดอยู่มันร้อนน่ะบ่ร้อนติ
เอาบ่ซั่นถ้ามันกว้างหลายเฮาก็ล้อมประมาณส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้
น่ะ
พอไว้คนเข้าเฮือนแน่ เนอะ ถ้าว่า
สูงจะจักเม็ด
สูงก็เมตร เมตรปลายนี่แหละเมตรประมาณเมตรสามสิบเมตรห้าสิบก็ได้ ประมาณเมตรสามสิบก็ได้ ถ้าว่าเราม้วนแล้วก็โทรบอกเฮาเนอะเฮาจะขึ้นมาเบิ่งเนอะ โดยโดย
กับพี่น้องชาย
โดยโดยเอากินขนม
ใจ
โดยโดย อันทงใหญ่นี่กินน้ำกันเนอะ เอาจิ้มว่า
พระเจ้า
พระเจ้าเด้ พระเจ้าเด้ แล้วว่าหยัง
ตอนเมื่อกี้เราเฮ็ดสบาย
อ่า จิ้มว่า
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดตื้ม
ไปล้างหน้าได้เนอะ
พระเจ้า
หน้าลายหมดเนี่ย โดย
เจ้า
ไปล้างหน้าได้หัวนี่หน้าบักลายนี่ อ่ะ เอาไหม ยังอะนะบ่อยู่แม่นลาวตรงกับ อ่า
นางมอ
นางมอเนาะ
นางมอไปเก็บเมียง
ฮะ
ไปเก็บเมียง
เก็บเมี่ยง
เก็บเมียงขายน้ำจีน
อ๋อโดยโดยไปเก็บเครื่องปลามาขายจีนเนาะ
แม่น่ะ
เอามา โดย เอานะ ให้บ่พอกันที่นี่เอา ขอบใจได้อลูกขอบใจได้ออืม อ่ะ ขอบใจได้อเจ้าได้อ
เอาไว้นี่นะ
อ่าเอาไหมครับ เอานั่ง โดย อ่ะนะ เอาเลย
ขอบใจ
โดยเอา สองคน เอาเลย โดย อ่ะ ยังเหลือสองถุง เอาจิ้มว่าของเจ้าแล้วอันนี้นะ
เจ้ามา
บ๊ายบาย
เจ้ามา
บ๊ายบาย โดยบ๊ายบายไหมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โดย มื้อหน้าอายมาไหมเนอะ
บ๊ายบายมา
เด้อ มื้อหน้าอายมาไหมเด้อ โดยนะ
โดย
เอ้ยเอ้ยกำลังคำหู้เนาะ
บาย
อาบน้ำได้เด้ออาบน้ำได้เด้อ
เดี๋ยว
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ครับดีน้องสายเอ้ยบ๊ายบายครับ
โดยโดย กลับกันเด้อบ๊ายบาย
โชคดี
เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือ อ่า เฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามเพิ่นนะเพราะว่าก็บ่ได้มาโดนเติบเนาะเพิ่นก็นี่แหละ อ่า ดังฟืนดังไฟดังอยู่นอกเนาะแล้วก็ นี่ ปลูกผักหอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แน่นางอ่า นางมอไปเก็บอันนี้แหละมาขายนะ เก็บอันนี้เพิ่นมาเก็บซื้อเนาะ นะทางหลังเฮือนเพิ่นก็เฮ็ดห้องระบายเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็มีหางลินอยู่น้อยนึง เวลาฝนตกมาก็พอได้ใส่น้ำเนาะ สำหรับเพื่อนเพิ่นก็จะประมาณนี้ ยัง อ่า ปกติดีพ่อแม่พี่น้อง นะ ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นว่าไปเฮือนหลังนี้ก็งามอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ แต่ว่าทางนี้หั่น อ่า เนาะเพิ่นยังบ่มีไม้แป้นใส่เทื่อถ้าใส่ไม้แป้นมันจะแจ๊บดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าหากว่าเพิ่นมีประตูนี่เนาะเอาไม้ตัวนี้ไปใส่นี่น่าจะโอเคเลย ทางนี้คือกันเนาะ ในบางอันเพิ่นก็ใส่ในพ่อแม่พี่น้องนี่ เพิ่นก็เอาไม้ใส่คือกันเนาะคือทางนี้นี่ เนาะ อ่า โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาเยี่ยมยามทางเอื้อยเฮียงเนาะเพิ่นก็ได้ตัดอยู่ไม้พ่อแม่พี่น้องเฮาจะมาเบิ่งว่าเพิ่นล้อมหัวหรือบ่หั่นแหละแน่ไม้เพิ่นก็ได้ตัดมาเนาะกองอยู่หั่นเนาะแต่ว่ายังบ่ได้ผาบ่ได้สานใส่เทื่อเพราะว่าเพิ่นก็ไปรับจ้างพ่อมานะรับจ้างแด่แล้วก็เฮ็ดไร่แด่นะเนาะอีกอย่างก็มาตัดไม้อีกนั่นน่ะเฮาก็อ่าเห็นใจเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เกรงใจครับว่าหาเฮ็ดบ่ได้อะนะแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างควบคู่กันไปอะนะตอนนี้ได้ไม้มาเนาะก็เฮาก็ได้แนะนำเพิ่นให้อ่าผาไม้ล้อมหัวเนาะอ่าเฮาก็ได้เอาเงินให้เพิ่นได้หน่อยนึงมื้อนี้เนาะก็ให้เพิ่น อ่าเก็บไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเนาะ เพิ่นว่ามีข้าวกินแล้วเพิ่นก็จะได้ไปไร่อ่าไปเฮ็ดไร่เนาะ ก็สำหรับครั้งนี้เฮาก็อ่าได้เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางพี่ตุ๊กอ่าอยู่ทางบุรีรัมย์เนาะก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะอ่าบ่ว่าท่านจะเฮ็ดสิ่งใดกระทำสิ่งใดอยู่ในณตอนนี้ก็ขอให้ประสบพบพ้อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะสาธุสำหรับเงินเพิ่นฝากมาในครั้งนี้เนาะก็คืออยู่ที่จำนวน สองพันห้าร้อย บาทเนาะถืออยู่หนึ่งล้านกับหกแสนกีบเฮาก็มาซื้อเครื่องเนาะส่วนที่เหลือเฮาก็มอบให้ทางอ่าเอื้อยเฮียงเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เหลือหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นเงินบาทก็ประมาณพันกว่าบาทหน่อยนึงเนาะเป็นเงินกีบก็หกแสนกับเท่าใดให้ตะกี้ห้าสิบห้าพันเนาะอ่าก็ โอเคให้เพิ่นเก็บไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเนาะเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ขอขอบคุณขอบใจเทื่อนึงสำหรับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอให้ทุกคนจงโชคดีตลอดปีตลอดไปเนาะสุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกประการเนาะสาธุอ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี